ไหนวันนี้อะตอมไปนอนที่บ่าใครมาลูก ฮะ นอนที่บ่าใครลูก ฮะ นอนที่บ่าใคร หนูไปนอนที่บ่าใครมาลูก รู้เปล่าจำได้หรือเปล่า วันนี้นอนทั้งวันเลยนะ นอนทั้งวันเลยนะมาตื่นตอนกลางคืนไม่ดีนะลูก อะไร ทำไม ผมเป็นเด็กน่ารักครับ เหรอลูกฟังนิทานไหมวันเนี้ยเอานิทานเรื่องอะไรดี เอาสุนัขจิ้งจอกกับนกกระสาดีกว่าเนาะ เอานกกระสานะจิ้งจอกกับนกกระสาดีกว่าเนาะ กาละครั้งหนึ่ง มีเจ้าหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งชอบกินปลาเป็นอาหาร วันหนึ่งก้างได้ติดคอสุนัขจิ้งจอก มันเจ็บปวดทรมานเหลือเกินและแล้วเจ้านกกระสาตัวหนึ่งก็บินผ่านมามันจึงขอร้องเจ้านกกระสาว่าเจ้านกกระสา ข้ารบกวนเจ้าช่วยเอาก้างที่ติดคอของข้าออกให้หน่อยโดยใช้ปากอันเรียวยาวของเจ้านั่นแหละแล้วข้าจะให้ค่าจ้าง พูดจบแล้วเจ้านกกระสาก็ได้ช่วยนกจิ้งจอกโดยเจ้าหมาจิ้งจอกได้อ้าปากค้างไว้เจ้านกกระสาย่อนปากเข้าไปหยิบก้างออกจากคอของหมาจิ้งจอก ครั้นเมื่อเอาก้างออกจากคอเสร็จแล้วเจ้านกกระสาก็ได้ทวงค่าจ้างจากหมาจิ้งจอกทันทีเจ้าหมาจิ้งจอกจ๋าไหนละจ้าค่าจ้างที่ท่านบอกว่าท่านจะให้ข้าเมื่อข้าสามารถเอา ก้างที่ติดจากคอเจ้าออกให้แล้ว <laughs> และแล้วหมาจิ้งจอกก็ได้บอกว่ายิ้มเย้ยด้วยความเยาะเย้ยเจ้านกกระสา เจ้ายังจะกล้ามาทวงคำสัญญาจากข้าอีกหรือข้าจ้างอะไรกันข้าไม่มีให้เจ้าหรอก ข้าไม่กัดเจ้าตายคาปากก็บุญเท่าไหร่แล้วตอนที่เจ้าเอาปากของเจ้าหย่อนเข้ามาในปากของข้าน่ะ ข้าไม่กัดจะตายอ่ะก็ถือว่าบุญแล้วยังจะมาทวงค่าจ้างอีกเฮ้อพูดจบแล้วนกกระสาก็รู้ทันทีว่าตนคงไม่ได้ค่าจ้างจากหมาจิ้งจอกอีก แล้วก็ได้บินผ่านไป และหลายวันต่อมาหมาจิ้งจอกก็ได้หาปลาในบ่อน้ำกินเป็นอาหารอีก มันได้กินปลาอย่างอร่อยอร่อยทันใดนั้น ก้างก็ได้ติดคอที่ตำแหน่งเดิม ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวมากเหลือเกิน มันก็ได้แต่ร้องโอดโอยโอยข้าปวดเหลือเกินข้าปวดเหลือเกินข้าปวดเหลือเกิน น่ะ น่ะและแล้วเจ้านกกระสาตัวเดิมก็บินผ่านมา หมาจิ้งจอกจึงร้องขอความช่วยเหลือ เจ้านกกระสาเจ้าจงช่วยข้าหน่อยนะ ข้าเจ็บปวดเหลือเกินแล้วข้าจะให้ค่าจ้างเจ้าอย่างงาม เมื่อนกกระสาได้ยินดังนั้น จึงรู้เล่ห์กลของเจ้าหมาจิ้งจอกถึงความไม่ซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตัวเอง จึงได้ยิ้มเย้ยแล้วก็บินผ่านไป